สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สุขุสุขคนครับ มื้อนี้ผมทีมงานช่างโหน่งครับ ก็ได้ประกอบ ใส่หูจับใส่ตะแกรงใส่ฝาหลังแล้วก็ใส่ฝาซับครับนี่ครับ เป็นผ้าแบบนี้ครับนี่ครับ ฝาซับฝายืดครับ เป็นแบบฟองน้ำครับนี่ครับ ยืดได้ครับผม
เฮ็ดเสื้อได้บ่
เฮ็ดเสือเย็นครับหน้าร้อนต้องใส่ผ้าแบบนี้ตัดเฮ็ดเสือครับ
ซับ
ซับเหงื่อแล้วก็ซับ
Subscribe
อากาศ นะครับงามครับนี่ครับเบิ่งครับ เบิ่งไกลๆครับ หูจับนี่ใส่แบบเหล็กครับ ข้างละ2โตครับงามครับ
ใช่ครับ
มุมตัว
นี่ครับ
มันคือมืดแท้ครับ มืด
มาเบิ่งฟังนี่ครับมาเบิ่งฟังนี่ แจ้งครับฟังนี่แจ้ง
เออเห็นละ
ฟังนี่แจ้งครับ
อันนี้ไปตั้งข้างตั้งข้าง
เนี่ยครับ เป็นหูจับแบบนี้ครับนี่ครับ หูจับเล็กครับพี่น้อง งามครับ นี่มาเบิ่งฝาหลังเบิ่งสเปคคอนครับนี่ครับ มีระดับครับ โอเคครับงามครับพี่น้อง
ไปทางไหนมันตัวนี้
มาเบิ่งด้านหน้าอีกรอบนึงครับนี่ครับ
ฮะ
ไปก็ต้องย้ายเองครับ
รู้ทางเทิง
นี่ครับด้านหน้าเป็นสีครับ ใส่ผ้าซับน้ำงามครับ ตู้นี้เสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับงามครับใบแรกครับนี่ครับของคืนนี้ครับ <laughs> เฮ็ดทั้งคืนเลยครับพี่น้อง เพราะว่าลูกค้ามีแต่ ขอแบบด่วนๆเลยครับเพราะว่ามีแต่อยากเอาไปลั่นใส่สงกรานต์ครับ ลูกค้ากับพอใจในสินค้าสุขสุขคนครับ
สินค้าของไผครับนี่
นี่ของหลวงพ่ออยู่ สุพรรณครับ เพิ่นสั่งมา8ใบครับ จัดให้เพิ่นครับมื้อนี้ครับ เฮ็ดทั้งคืนครับฟ้าวครับ
อืม
แต่ก็เฮ็ดอย่างละเอียดอย่างเนียบเนียนครับผม ครับก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมนำ ติดตามหมู่ผมได้ทาง YouTube หรืออีกทางนึงทางช่อง ไอ เครื่องเสียงระบบเครื่องเสียงกลางแจ้ง PA ครับผม ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง
เอาเก็บไว้ใส่ได้นี่
หรือว่าติดตามทาง ไอ เฟซ ซื้อเฟซกะปะติ้งโหน่งครับ ฝากน้ำเด้อพี่น้องเด้อกันสิโทรมาติดต่อโทรมาถามข่าวถาม เรื่องเกี่ยวกับตู้ลำโพงทางด้านเครื่องเสียงกะเบอร์โทรอยู่ข้างล่างครับผม ฝากน้ำพี่น้องโทรถามไทยกันได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากตอนพี่น้องในเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าสิลุยต่อครับเพราะว่ากำลังเร่งงานอยู่ครับช่วงนี้ครับนี่ก็สิส่งพร้อมกันครับนี่ครับ BB 15 นิ้วครับ8ใบคือกันครับเจ้าละ4ใบครับนี่
ขาวสุดเลยเต็มเลย
อันนี้เป็น งานดิบครับ แล้วส่วนอีก4ใบนี่ก็เป็นงานสุกบ่ทันได้ใส่ตะแกรงครับ
ตลอด
มื้ออื่นเช้าจังสิใส่ตะแกรงให้เรียบร้อยครับ
บ่ต้อง
แล้วก็แพ็คส่งเรียบร้อยครับผม
เปิดไฟก็เห็น
ตัวนี้เอาไว้ใส่ได้นี่
ขาว
ตัวนี้
ยกไว้ใส่ละ
ก็สิยกเข้ามาไว้ใกล้ๆกันนะครับ
อ่ะยกมา
มันมีแนวห้อง
ต้องระมัดระวังครับ เพราะว่า ก่อนจะหอดลูกค้านี่ของต้อง เนียบเนียนครับ ครับทางด้านทีมงานของ ช่างโหน่งกะบ่มีสาขา2ครับมีสาขาเดียวครับอยู่หม่องนี้หม่องเดียวครับบ่มีสาขา2ครับ ตั้งอยู่จังหวัดบุรีรัมย์อย่างเดียวครับอยู่อำเภอสตึกเลยครับ
เนี่ยผู้ใดว่าสาขาสอง
บ่มีสาขา 2ครับ
ฮะ
เพราะว่าลูกค้าถามมาหลายครับว่ามีสาขา2สาขา3บ่ก็บ่มีครับมีสาขาเดียวครับ อาจสิมีคนเอาซื้อไปแอบอ้างก็ได้ครับ <laughs> แต่มีสาขาเดียวครับของช่างโหน่งครับ
อ่ะ โอ้ย
แล้วก็สิลุยต่อไปครับบัดนี้ครับ ใช่ครับ
ตัวเสียบทัพพีได้บ่นี่ ไฟ
ไปนะที่ใส่ฝาหลังนี่ เดี๋ยวยกฝาหลังนี่นี่ ฝาหลังฝาหลัง
ไม่ใช่ว่าหลอดไฟ
เห็นมันถือยื่นให้เนาะ ยื่นให้เนาะ
ฝาหลังยังมาอยู่
เนี่ยว่า
ไอ้หัวเนี่ย
ยื่นอันนี้หลอดไฟมาให้มาสิ
โอ้บ่ได้ยื่นให้จับยกมาว่าฝาหลังให้แน่วะ
ฝาหลังก็สิเป้าทีหลังเห็นยื่นหลอดไฟมาจับหลอดไฟก่อนตัว
กินอะไร อร่อยไหม ฝาหลังไหนคือใหญ่แต่เปล่า
เลือกเอาตัว
เอามามาไหม เอามาไหม
บ่เขา
บ่เขา
กูว่าตัว เล่ง
นี่แล้วมันติด